ไม่กล้าล่าเลย คนมึงคนเดียวเลยนะ ภาษาไทยใช้ถูกอ่ะ มึงคนเดียวเลย นี่นี่นี่คนนี้นี่นี่โอ้นี่
เอาน้ำบ่อน้ำบ่
พื้นสามครั้ง
การจัดงาน ประเพณีวันสงกรานต์เนี่ยเราได้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่เราย้ายมาธรรมศาสตร์เป็นครั้งแรกนะครับต่อเนื่องมาปีนี้เป็นที่ยี่สิบห้าสิบหก แล้วก็เออส่วนหนึ่งเราถือว่าอันนี้คือ ประเพณีที่แปลว่าธรรมไทยที่ เออเราจะต้องรักษา
สำหรับไปเก็บตัวเยอรมันครั้งนี้ครับก็ทีมสี่ร้อยชายของทีมเรานะครับก็มีความคาดหวังที่จะไปทำ qualify เพื่อไปโอลิมปิกให้ได้ แล้วก็ เราก็จะพยายามทำสุดความสามารถครับ
ต้องการเวลาเท่าไหร่ถึงจะผ่าน
ก็ถ้าจะทำให้เวลาผ่านก็ประมาณ สามสิบแปดจุดห้า ถึงจุดหกอะครับถามว่ามันค่อนข้างยากไหมก็คือค่อนข้างยากแต่ทีมเราก็ยังมีความหวังอยู่เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆในทีมก็ถือว่าพร้อมกว่าปีที่แล้วในการแข่งขันซีเกมครับ
ปีนี้มีเคล็ดลับอะไรพิเศษในการเก็บตัวไหมครับ
เคล็ดลับพิเศษก็ น่าจะคล้ายๆแบบเดิมนะเพราะว่าเราซ้อมทั้งปีเราเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ซ้อมด้วยกันตลอดมันทำให้แบบว่าทีมของเราจะเป็นทีมเวิร์กในการส่งไม้เพื่อที่เราจะได้เปรียบคู่แข่งเพราะว่าสำหรับทีมชาติไทยอ่ะถ้าไปแข่งกับต่างประเทศอ่ะเขาจะรู้เลยว่าการส่งไม้ของเราคือจะเหนือทีมอื่น